ครับมาดูวิธีการใช้กล่องนะครับ สายนะครับที่เขียนว่า phone ก็เสียบเข้าช่อง แจ็ค ของโทรศัพท์นะครับ เอส พี Radio เสียบเข้า ช่องลำโพงวิทยุสื่อสารนะครับ Mic Radio ก็เสียบเข้าช่องไมค์ของวิทยุสื่อสารนะครับ แล้วก็ ดี ซี ห้าโวลต์เสียบเข้ากับ เป็นอะแดปเตอร์ของที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หรือเสียบเข้ากับ power bank แบบนี้ก็ได้นะครับ ในนี้ผมใช้เป็น power bank นะครับ เมื่อเสียบเสร็จเราก็เปิดสวิตช์กล่องนะครับ เปิดสวิตช์ไฟสถานะสีเขียวก็จะติดนะครับ อ่าและทีนี้มาดูในส่วนของโทรศัพท์การเซตค่านะครับ อ่าเมื่อเราเสียบแจ็คลงไปเสร็จนะครับนะครับ เราก็ ขึ้นตัว volume ของ โทรศัพท์นะครับ ให้สุดนะครับ ให้สุดนะครับ ขึ้นให้สุด อ่านะครับ ดึงขึ้นไปให้สุดนะครับ เมื่อขึ้น volume เสร็จแล้วนะครับ มาดูการตั้งค่าให้เราเข้าไปไข่ปลาตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ตัวเลือกนะครับ นะ ตัวเลือกแล้วทีนี้เราเลื่อนไปที่ การแจ้งเตือนนะครับ แตะไปที่การแจ้งเตือน นะนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ขีดด้านบนตรงนี้ ความดัง ความดังของเสียงเตือนนะครับ ตั้งไว้ประมาณ แปดสิบเอ็ด นะครับ ผมตั้งไว้ แปดสิบเอ็ด นะครับ <coughs> แล้วทีนี้ มาที่ตรงข้อความเข้านะครับ ข้อความเข้าตรงนี้ นะครับ เราแตะให้เป็นรูปโทรศัพท์แบบนี้นะครับ อย่าให้มีเครื่องหมายค่า นะครับ แตะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาแตะที่ตัวโน้ตตัวนี้นะครับ ตรงข้อความเข้านะครับ แล้วเราก็มาแตะตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ แตะปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ไปที่ไฟล์ที่ผมส่งให้นะครับ ว่าพี่ ดาวน์โหลดเก็บไว้ในส่วนไหนของโทรศัพท์นะครับ ก็ไปในส่วนนั้นนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ในเอกสารนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนนี้ปุ๊บให้เลือกเป็น ดี ที หนึ่ง นะครับ ในส่วนนี้ให้เลือกไฟล์ ดี ที หนึ่ง นะครับ เมื่อเลือกเสร็จนะครับ เลือกเสร็จเราก็แตะ ตรงนี้นะครับ ที่กลมๆเนี้ยให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ที่คำว่า ดี ที หนึ่ง นะครับ แตะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เมื่อเลือกเสร็จเราก็ออกไปจากนั้นนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ สิ้นสุดข้อความนะครับ สิ้นสุดข้อความเข้านะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ แตะที่ตัวโน้ตนะครับ แล้วก็ ไปที่ไฟล์ที่จัดเก็บนะครับ ที่ผมส่งให้ดาวน์โหลดเก็บไว้ในส่วนไหนของโทรศัพท์ก็ไปในส่วนนั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกเป็น ดี ที แปด นะครับ อ่าเมื่อเลือกเสร็จนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเราก็แตะให้เป็น สีฟ้าแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ที่กลมๆด้านหลังเราก็แตะเป็นสีฟ้าด้วยตรงคำว่า ดี ที แปด นะครับอ่าเมื่อเลือกเสร็จเราก็ออกไปจากหน้านี้นะครับ อ่า ในส่วนอื่น นะครับ ก็ปล่อยตามปกตินะครับ ที่สำคัญก็จะมีอยู่สอง สองตัวนะครับก็คือ อ่าข้อความเข้า กับ สิ้นสุดข้อความเข้านะครับอ่า เมื่อตั้งเสร็จนะครับก็ออกไปจากหน้านี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็ไปที่ ปุ่มกดเพื่อพูดนะครับ อ่าแล้วเข้าไปที่ Walk นะครับ อ่า สี่เหลี่ยมตรงนี้ติ๊กถูกสองช่องนะครับ อ่าแสดงปุ่มบนหน้าจอสนทนากับ คง Walk ไว้ ขณะจอถูกล็อกนะครับก็คือแตะเครื่องหมายถูกสองสองส่วนนี้นะครับ แล้วก็แถบแถบนี้ก็ดึงสุดนะครับดึงสุดนะครับ ในส่วนนี้ของผมตั้งเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับในส่วนนี้ปรับแต่งได้นะครับต้องการหน่วงต้องการอะไรก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ อ่าเมื่อตั้งเสร็จนะครับ ก็ออกไปจากหน้านี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็ไปที่เสียงนะครับเสียงก็ผมตั้งไว้เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ปรับแต่งเอานะครับความดังความเบา อันนี้ผมตั้งไว้กึ่งกลางนะครับ ตั้งเสร็จก็ออกไปจากหน้านี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้ เราก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงตรง ถ้าเราเอาโทรศัพท์มาทำลิงก์นะครับ อ่า ประวัตินะครับ ประวัตินี่ให้เราปิดไปเลยนะครับไม่ไม่ต้องบันทึกนะครับ ไม่ต้องบันทึก อ่าตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราใช้ โทรศัพท์เราปิดไปเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องบันทึกนะครับ หรือใครจะบันทึกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านั่นแหละ นานๆข้อความมันก็เต็มนะครับ อืม นะครับ แล้วทีนี้นะครับ อ่าเรามาทดสอบกันตรง ที่หน้าของ zello นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นคลื่นคลื่นนี้เราก็ต้องแตะให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับแตะให้เป็นสีฟ้านะครับ ถ้าไม่แตะเสียงจะไม่เข้านะครับ อ่า เมื่อตั้งค่าเสร็จนะครับ เรามาทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมใช้ เครื่อง ทู ตัวนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็ใช้วิทยุตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
ทดสอบหนึ่งสองสาม
ครับ ทดสอบหนึ่งสองสาม
ทดสอบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ test หนึ่งสองสามสี่ห้า
เทสหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับเมื่อกดจาก zello เข้าวิทยุสื่อสารแล้วทีนี้เราลองกดจากวิทยุสื่อสารเข้า zello นะครับ อืม นะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
สอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
test หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
เทสหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบหนึ่งสอง
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบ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 
นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือ test จาก zello ออกวิทยุสื่อสาร นะครับแล้วก็ test จากวิทยุสื่อสารเข้า zello นะครับถ้าได้ทั้งสองฝั่งก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือใช้งานได้ นะครับ ก็จบการแนะนำแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ